กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาระการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก หน่วย เรียนรู้ประสาทสัมผัส สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เราเรียนรู้หนังสือเสริมประสบการณ์ ระดับปฐมวัย ชุดบูรณาการปฐมวัย เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก เล่มสีม่วงนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีเพลงประสาทสัมผัสทั้งห้ามาให้เด็กๆได้ฝึกร้องด้วยนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้าง และสามารถทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ตาของเรามีไว้ดู หูของเราก็มีไว้ฟัง แดดร้อนลมพัดหนาว ผิวหนังของเราสามารถรับรู้ จมูกของเราดมกลิ่นได้มากมาย ลิ้นของเรารับรสชาติได้หลากหลาย จมูกของเราดมกลิ่นได้มากมาย ลิ้นของเรารับรสชาติได้หลากหลาย ทั้งหมดล้วนเป็นอวัยวะ ประสาทสัมผัสทั้งห้าของร่างกาย
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดกิจกรรมที่สอง สำรวจรับรู้รอบตัวในหน้าที่สิบ ให้เด็กๆสำรวจการรับรู้ประสาทสัมผัสทั้งห้า และวาดภาพสิ่งที่ประทับใจจากการรับรู้ลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กันนะคะ เช่น ตาของฉันมองเห็นอะไร ก็ให้เด็กๆวาดภาพสิ่งที่ตามองเห็น หูของฉันได้ยินเสียงอะไร ให้เด็กๆวาดภาพสิ่งที่หูของตนเองได้ยินเสียงนะคะ จมูกของฉันได้กลิ่น ให้เด็กๆวาดภาพสิ่งที่ได้กลิ่น ลิ้นของฉันรับรู้รส ให้เด็กๆวาดสิ่งที่ลิ้นของตนเองรับรู้รส เช่น รสเปรี้ยวของมะนาว ก็วาดรูปมะนาวนะคะ มือและผิวหนังของฉันรับรู้ความรู้สึก รู้สึกร้อนหรือรู้สึกเย็น ก็ให้เด็กๆวาดภาพสิ่งที่มือสัมผัสนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาที่แอปพลิเคชัน บี เค Learning ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ